รัฐบาลประกาศใช้พรบความมั่นคงรับมือม็อบชุมนุมคัดค้านร่างพรบนิรโทษกรรมคุมสามเขตดุสิตป้อมปราบพระนคร หนึ่งถึงสิบ สิงหา นายกสั่งระดมทุกหน่วยเร่งขจัดคราบน้ำมันด้านกระทรวงสาธารณสุขเตือนเสี่ยงอาหารปนเปื้อน แบงก์ชาติเชื่อเศรษฐกิจไตรมาสสามกระเตื้องขึ้นขณะที่เครือ เอส ซี จี ครึ่งปีฟันกำไรเกือบ สองหมื่น ล้าน เสียงระเบิดยังดันสนั่นชายแดนวางระเบิดชุดคุ้มครองวันเดียวสี่จุดเจ้าหน้าที่บาดเจ็บระนาว
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่มติชนข่าวค่ำนะคะ ประจำวันพุธที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ พบกับเราสองคน ดิฉันปุญญนุชเกรียงไกรวณิช และคุณวีรันพัฒน์อินทมาค่ะ วันนี้นะคะเรายังเริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องของสถานการณ์น้ำมันรั่วที่บริเวณเกาะเสม็ดค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงส่งผลกระทบเป็นบริเวณกว้างนะคะ
ค่ะทางด้านของนายกรัฐมนตรีนะคะก็สั่งทุกหน่วยงานเร่งขจัดคราบน้ำมันที่บริเวณอ่าวพร้าวนะคะขณะที่กระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาเตือนประชาชนให้ระวังการสัมผัสคราบน้ำมันและอาหารที่ปนเปื้อน พันเอกธนาทิพย์สว่างแสงโฆษกกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้สั่งการเร่งด่วนมาจากทวีปแอฟริกาโดยกำชับให้กระทรวงกลาโหมกระทรวงพลังงานและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเร่งแก้ปัญหาคราบน้ำมันที่กระจายทั่วบริเวณชายหาดอ่าวพร้าวเกาะเสม็ดจังหวัดระยองไม่ให้ขยายวงกว้างไปกว่าเดิมโดยนางสาวยิ่งลักษณ์ได้สั่งการให้กองทัพเรือโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่หนึ่งเข้าช่วยขจัดคราบน้ำมันออกจากทะเลรวมทั้งดำเนินการฉีดสารเคมีลงไปยังพื้นที่ที่มีคราบน้ำมันปกคลุมอยู่เพื่อให้ตกตะกอนจากนั้นจะดำเนินการทำความสะอาดล้างชายหาดเพื่อให้กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วที่สุด
ขณะที่พลเรือโทรุ่งศักดิ์เสรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งได้ระดมกำลังพล สามร้อย นายเข้าพื้นที่อ่าวพร้าวเพื่อช่วยขจัดคราบน้ำมันพร้อมระบุว่าเนื่องจากในวันนี้ฝนตกทำให้คราบน้ำมันที่เกาะอยู่บริเวณโขดหินถูกชะล้างลงสู่ทะเลทางตะวันตกของเกาะเสม็ดซึ่งทางกองทัพเรือได้วางเรือให้สกัดน้ำมันตามแนวชายฝั่งมากขึ้นเพื่อป้องกันการกระจายไปยังที่อื่นทั้งนี้คาดว่าไม่ต่ำกว่า สอง วัน สถานการณ์คราบน้ำมันที่อ่าวพร้าวจะกลับสู่ภาวะปกติ ส่วนปัญหาที่พบในขณะนี้คือยังขาดแคลนทุ่นลอยน้ำซับน้ำมันที่เพื่อที่จะขจัดน้ำมันให้ได้เร็วขึ้น
ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขเตือนว่า กลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสสัมผัสกับสารปนเปื้อนและส่งผลกระทบต่อสุขภาพคือ กลุ่มเจ้าหน้าที่กู้ภัยกู้สถานการณ์ที่อาจสัมผัสกับสารปนเปื้อนโดยตรงทั้งจากการหายใจและทางผิวหนังประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณที่เกิดการปนเปื้อนและความเสี่ยงในเรื่องของการบริโภคอาหารที่ปนเปื้อนโดยผลกระทบของน้ำมันดิบที่รั่วไหลจะมีผลทั้งต่อระบบทางเดินหายใจระบบประสาทระบบผิวหนังหากประชาชนมีอาการผิดปกติได้แก่หายใจขาดแน่นหน้าอกหายใจหอบวิงเวียนศีรษะระเคืองคายตาคลื่นไส้อาเจียนขอให้รีบพบแพทย์ทันที
ปัญหาน้ำมันรั่วที่เกาะเสม็ดนะคะ นอกจากจะส่งผลกระทบเป็นบริเวณกว้างแล้ว ก็ยังส่งผลกระทบต่ออาชีพประมงด้วย เราไปติดตามจากรายงานกันเลยค่ะ
มันไม่อยู่หรอกไอ้ตามน้ำมันอ่ะมันก็หนีออกไป
เรากลัวมากกลัวจะค้าขายไม่ได้แบบเนี้ย จากสองร้อยเราก็เหลือร้อยยี่ร้อยสามเอง
ไม่มีคนมาซื้อปู มันก็ไม่มีคนมาซื้อแม่ค้าขนมครก
ชาวประมง แม่ค้า รวมถึงผู้ประกอบการชายหาดสวนสน ต่างประสานเป็นเสียงเดียวกันว่า ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำมันรั่วบริเวณเกาะเสม็ด เนื่องจากบริเวณชายหาดดังกล่าว เป็นพื้นที่ทำประมงพื้นบ้าน ซึ่งทำมานานหลายชั่วอายุคนแล้ว แต่วันนี้กลับต้องรอการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมง
มันเป็นดวงดวงอะครับพอพอเวลาสาวอวนเนี่ยครับมัน มันก็เหมือนเป็นพายครับเป็นพายลอยบนผิวน้ำอ่ะ
ไม่ต่างจากพ่อค้าแม่ค้าที่ทำการค้าขายอยู่บริเวณชายหาดสวนสน จำเป็นต้องลดราคาขายอาหารทะเลสดลง หลังกระแสข่าวที่แพร่ออกไปกระทบกับความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยว ที่เกรงว่าจะมีสารพิษตกค้างในอาหารทะเล รวมถึงผู้ประกอบการร้านค้าและการให้บริการท่องเที่ยว
และตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำมันรั่วบริเวณเกาะเสม็ด โดยชาวบ้านที่นี่บอกว่าลูกค้าที่มาเลือกซื้ออาหารทะเลสดลดลงอย่างเห็นได้ชัดหลังจากทราบข่าวดังกล่าวทำให้พ่อค้าแม่ค้าที่นี่ต้องลดราคาลง อย่างปูกิโลกรัมละ สองร้อย บาท ต้องลดเหลือกิโลกรัมละประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาท หรืออย่างกุ้งแช่บ๊วยนะครับ จากเดิมกิโลกรัมละประมาณ สามร้อย บาท ก็ลดลงเหลือประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทครับ
ชาวบ้านที่นี่ยอมรับว่าปัญหาน้ำมันรั่วส่งผลกระทบต่อการทำประมงเป็นหลัก เพราะสัตว์ทะเลที่หาได้มีจำนวนน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด แม้จะไม่รุนแรงเหมือนบริเวณอ่าวพร้าวหรือใกล้จุดเกิดเหตุก็ตาม
การดูแลระยะยาวต่อจากนี้ไปเนี่ยก็คือการดูแลอาชีพประมงหนึ่งดูแลทรัพยากรดูแลสิ่งแวดล้อมฟื้นฟูนะครับแล้วก็ สามเนี่ยคือการเฝ้าระวังนะครับต่อจากนี้ไปก็คือต้องตั้งคณะกรรมการเพื่อ เฝ้าระวังขึ้นมาอย่างชัดเจนซึ่งต้องมีภาคประชาชนเข้ามา ดูแลด้วยนะครับ
อย่างไรก็ตามจากการสำรวจอวนของชาวบ้านที่วางห่างออกจากชายฝั่งไปประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตร เมื่อแกะดูปูที่จับมาได้จะพบว่ามีคราบสีดำติดอยู่ ซึ่งทางศูนย์วิจัยพัฒนาประมงระยองบอกว่าจะมีการนำปูไปตรวจพิสูจน์ให้แน่ชัดอีกครั้งว่าเป็นคราบน้ำมันจริงหรือไม่ พร้อมกับประเมินสถานการณ์ว่าจะให้ชาวบ้านทำการประมงต่อไปหรือไม่ เติมศักดิ์ชัยการถ่ายภาพ วุฒิพงษ์ภาชนนท์รายงาน
เหตุน้ำมันรั่วในครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้หลายฝ่ายค่ะ ทวงถามความรับผิดชอบจากบริษัท พี ที ที Global Chemical นะคะ หรือว่า พี ที ที จี ซี ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ พี ที ที ซี จี ควรจะดำเนินการเยียวยาแล้วก็ชดเชยอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามคำตอบได้จากแหล่งค่ะเอ่อขออภัยค่ะ ได้จากในช่วงมติชนวิเคราะห์ค่ะ